ข่าวดี ธนาคารออมสินใจดี ให้เงินคนไทยคนละ หนึ่งหมื่น บาท ฟรี หก เดือนแรก ไม่ต้องผ่อนชำระ รีบสมัครด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่ทางธนาคารออมสินนะคะ ได้ออกผลิตภัณฑ์สินเชื่อเสริมพลังฐานราก รอบที่สอง วงเงินรวม สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ โดยให้กู้สูงสุดที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ และก็คนที่มีรายได้ประจำที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ โดยก็จะแยกเป็นวงเงินกู้สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ วงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาท และก็วงเงินสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำก็จะกู้ได้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะ วงเงินรวมอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาทนะคะ โดยก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางเว็บไซต์ธนาคารออมสินนะคะ ก็ได้แจ้งเงื่อนไขของโครงการสินเชื่อเสริมพลังฐานรากรอบที่สอง ซึ่งก็ระบุนะคะว่าสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะคะกำหนดสินเชื่อวงเงินกู้ที่จำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนนะคะ และก็ผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ ก็จะได้รับวงเงินกู้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ โดยก็มีรายละเอียดดังนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะคะ วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คุณสมบัติก็จะมีดังนี้นะคะ เป็นสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ทั้งนี้เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลากู้แล้วนะคะ อายุก็จะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะคะ แล้วก็เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ นอกภาคการเกษตรนะคะ เช่น เป็นพ่อค้าแม่ค้าลูกจ้าง รับจ้างทั่วไป ขับแท็กซี่ หรือว่าเป็นมัคคุเทศก์นะคะ แล้วก็จะต้องมีรายได้ไม่เกินเดือนละ สามหมื่น บาทนะคะ มีที่อยู่อาศัยแน่นอนที่สามารถติดต่อได้นะคะ และก็เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ในส่วนของเงื่อนไขของสินเชื่อนะคะ ก็จะได้รับวงเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีหลักค้ำประกันนะคะ ระยะเวลาให้กู้นะคะ ก็จะไม่เกิน สอง ปีนะคะ ซึ่งก็ปลอดการผ่อนชำระหนี้ใน หก งวดแรกนะคะ นั่นก็คือ หก เดือนแรกไม่ต้องผ่อนชำระนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยในงวดที่ เจ็ด เป็นต้นไปนะคะ โดยหักเงินชำระจากบัญชีเงินฝากของผู้กู้นะคะ ระยะเวลาอนุมัติเงินกู้นะคะ แล้วก็จัดทำสัญญานะคะ ก็จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หรือว่าจนกว่าจะครบวงเงินของโครงการจำนวน สองหมื่น ล้านบาทนะคะ สำหรับวิธีรับเงินกู้นะคะ เมื่อได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการพิจารณาเงินกู้นะคะ ก็จะจ่ายโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากที่แจ้งไว้ภายใน สาม วันนะคะ เอกสารที่ใช้ในการขอกู้นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารหรือว่าหลักฐานแสดงการได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา สอง พันสิบเก้า นะคะ เช่นหนังสือแจ้งปิดสถานประกอบการ หรือว่าประกอบอาชีพนะคะ เอกสารสั่งการจากหน่วยงานราชการเป็นต้นนะคะ และก็เอกสารแสดงการชำระหนี้เป็นปกตินะคะ กรณีลูกค้ามีประวัติหนี้ค้างชำระนะคะ ในส่วนของผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ ก็จะได้รับวงเงินสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ คุณสมบัติของผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ ก็จะต้องมีสัญชาติไทย มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ก็จะต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะคะ เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ แต่ว่ามีรายได้ลดลงหรือว่าขาดรายได้นะคะ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เช่น พนักงานบริษัทในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว หรือธุรกิจบริการและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องนะคะ และก็เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนนะคะ มีสถานที่ประกอบอาชีพ สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ และเป็นผู้ที่ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคารนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบรายได้จากกรมสรรพากรนะคะ ในส่วนของเงื่อนไขสินเชื่อนะคะ ก็จะให้กู้ตามความจำเป็นนะคะ และก็ความสามารถในการชำระคืนนะคะ ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาทนะคะ สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ อัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ ต้องมีหลักค้ำประกันนะคะ เช่น บุคคลค้ำประกันนะคะ ก็จะใช้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะคะ หรือว่าเป็นหลักประกันประเภทอื่นที่ทางธนาคารกำหนดก็ได้นะคะ ระยะเวลาการชำระคืนเงินกู้และดอกเบี้ยนะคะ ก็จะไม่เกิน สาม ปีนะคะ หรือว่าผ่อนชำระอยู่ที่ สามสิบหก งวดนั่นเองนะคะ ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นรายเดือนนะคะ โดยหักเงินชำระจากบัญชีเงินฝากของผู้กู้นะคะ ระยะเวลาอนุมัติเงินกู้แล้วก็จัดทำสัญญานะคะ ก็จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม นะคะ หรือว่าจนกว่าจะครบวงเงินของโครงการจำนวน สองหมื่น ล้านบาทนะคะ ในส่วนของวิธีการขอสินเชื่อนะคะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของธนาคารได้นะคะ โดยกรอกข้อมูลส่วนตัวที่ทางธนาคารกำหนดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทางธนาคารก็จะแจ้งให้มาติดต่อที่สาขาของธนาคารนะคะ แล้วก็ยื่นเอกสารการขอกู้ที่สาขาของธนาคารนะคะหลังจากนั้นนะคะ ธนาคารก็จะพิจารณาเอกสารประมาณ สี่ถึงสิบห้า วันทำการนะคะ ขึ้นอยู่กับหลักประกันแล้วก็เอกสารคำขอกู้ครบถ้วนนะคะ เอกสารในการขอกู้นะคะ ของผู้กู้แล้วก็ผู้ค้ำประกันนะคะ ก็จะเป็นเอกสารในส่วนของบุคคลนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะคะ ของผู้กู้แล้วก็คู่สมรสหรือว่าผู้ที่ค้ำประกันนะคะ แล้วก็เอกสารแสดงสถานภาพนะคะ เช่น สำเนาใบสำคัญการสมรสนะคะ ถ้ามีนะคะ แล้วก็สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกของธนาคารออมสินนะคะ หรือว่าบัญชีเงินฝากพื้นฐานของผู้กู้นะคะ แล้วก็เอกสารทางการเงินนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ มีสลิปเงินเดือนนะคะ หลักฐานการรับเงินเดือนเดือนล่าสุดของผู้กู้ และก็ผู้ค้ำประกันนะคะ กรณีที่ผู้ค้ำประกันไม่ใช่ผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ หรือว่าเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ก็สามารถใช้บัญชีรับจ่ายย้อนหลัง สาม เดือนได้โดยได้รับการอนุโลมนะคะ แล้วก็เอกสารแสดงการเดินบัญชีนะคะ หรือว่า statement นะคะ ก็จะใช้ย้อนหลัง สาม เดือนของผู้กู้นะคะ แล้วก็เดือนล่าสุดของผู้ค้ำประกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่มีอาชีพอิสระนะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ ต้องการกู้เงินนะคะ ฟรี หก เดือนแรกนะคะ ไม่ต้องผ่อนชำระ หก เดือนแรกนะคะ ก็จะได้รับวงเงินกู้สูงสุดที่ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ ในส่วนของผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ แต่ว่าได้รับความเดือดร้อนจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ได้รับเงินเดือนลดลงหรือว่าสถานประกอบการหยุดกิจการนะคะ ก็สามารถที่จะไปยื่นเรื่องขอกู้ได้นะคะ โดยจะได้รับวงเงินสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ